อือหือ โอเค เออ เอาเรียบร้อยเลยครับผม สวย โอเค โอเค เราฮิวช่วย เอา GG ไหมนี่ นอนหลับฝันดีครับ โอ้ยูมิ โอเค โอ้ยนะตอนนี้ก็มาอยู่กับ Cdogz LOL นะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับน้องโซน่านะครับ โอ้ย ใครขี่มอไซค์มา <laughs> สวยจ้า ต้องตีป้อมหน่อยละ เออ เฮ้ย โอ้โห ฮิว อื้อหือฮิวไม่ทันว่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ อยากไปมากเลย โอ้น่าจะได้อยู่นะเนี่ย โอเค เฮ้ย อาลีมาทางเราแล้ว
Magic is like a song,
อาลีมาทางเราแล้ว
woven into everything, waiting.
โอเคจ้า อื้อหือ เอ้ย นี่โดน
Art is something everyone can share.
สวยครับ โอเค มันต้องอย่างนี้ตัวพี่ มันค่อยแบบว่า ไอ เรียกว่าไงนะ ทีมเวิร์กนะครับผม เอ้า เตะไม่โดน โอ้
Everything
โอเค สวยเลย สวยเลย จังหวะนี้สวยเลย
The rest is what you do with it.
นี่ บัฟไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็ฮิว อุ้ย ไม่โดนเหรอเนี่ย
You cut like a bad kid.
อุ้ยชามโดนด้วย โอ้ ช่วยไงน่ะ เอ้า โอ้โหแข็งมาก โอ้ เอาเฮ้ย เอา สวยเลยจ้า บัฟ speed buff speed มันต้องงี้นะครับ
And feel everything.
หูย ไม่ได้แอม เอาป้อม โอ้โห เกินไปเกินไปนะฮะ
I find inspiration in others' lives and all
โอเค ฮิวแหลกฮิวแหลก
Onslaught. Discover beauty.
โอเค สวยครับ ต้องให้ถึงมือพี่ เอาตัวเดียวกันพี่เอาตัวเดียวกัน
Never be afraid to look
สวยครับผม นิดเดียว เอาพลิกเกมปะนี่ โอ้ ช่วยหน่อยครับพี่ อุ้ย โดนได้ไงอ่ะ โดนได้ยังไงก่อน ผมบัฟสวยนะทำไปเล่นไป เพราะว่าเราฮิวแรงอยู่ครับทุกคนแบบนี้เลยเอาแบบว่าดาร์คคาเวทมาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับทุกคนมินว่า เฮ้ย โอ้โหโคตรแรงเริ่มคุ้มแล้ว เริ่มคุ้มแล้วทุกคน <laughs> เริ่มคุ้มแล้วเริ่มคุ้มแล้ว 2,500 เก็บเลยแล้วกัน เอ้ย อุ้ย บวกกันแล้ว บวกกันแล้ว นี่ สวยจ้า เอาแฟดติดด้วย สวย โอเค เออ เอาเรียบร้อยเลยครับผม สวย โอ้โห double kill เฮ้ยฮิวเราเริ่มมาแล้วนะทุกคนนะ โอ้ โห โอเค ไปครับไปกับกาเวนครับ เฮ้ยกาเวนมาสั่นเวนนะฮะเฮ้ย แทงจะไว้แป๊บนึงพี่ โอ้ แรงมากเลยนะครับ นี่เราไม่ต้องทำอะไรครับ สวยเลย ต้องบาลอนละ ดันไปเรื่อยๆครับดันไปเรื่อยๆ นี่โอ้โห โอ้โหเตะไปไหนนะ นี่ คิดว่ากลัวไหม ผมฮิวผมฮิว โอ้โห โอ้โห ไปเลยครับ โอเคเดี๋ยวเพื่อนผมมา โอ้โหแรงมาก เอาไม่ต้องกลับแล้วจังหวะนี้ ไปจ้า โอ้โห สวยเลยนะเนี่ย อุ้ย เปิดตีเลยอ่ะ เฮ้ย ช่วยผมหน่อย โอ้โห โชคดีไหมนี่ โอ้โห โดนไงโดนเปิดก่อนไง อุ้ย แต่โอเคแต่คลิปเราอยู่นู่นน่าจะได้อยู่ได้อยู่ <laughs> น่าจะได้อยู่นะครับผมปารอน เฮ้ยเวนตัวรอดปะนี่ อุ้ย ถอยถอย โอ้ บัฟ บัฟรถไฟบัฟมาแล้วครับ โอเค โอเค เราฮิวช่วย เอา GG ไหมนี่ นอนหลับฝันดีครับโอ้ยูมิโอเค นอนหลับฝันดีครับผมนะ GG ครับผมยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะ75 31เลยว่ะ โอ้โหแล้วทีมเราไม่ตายสักคนครับผม เอา GG เดี๋ยวครับ GG เดี๋ยวครับรออะไร โอ้โห ยังแรง โอ้โห GG จ้า โอ้โหดูครับ ดูเวฟทีมเราครับเรียบร้อยครับผมนะคลิปนี้เอาไปเล่นตามกันได้นะแรงด้วยฮิวแรงด้วย ยิงแรงฮิวแรงนะครับผมนะหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับผมนะเล่นเกมให้มีความสุขนะครับ